สวัสดีครับผมพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซัง ชาแนล กับการใช้ชีวิตในต่างแดนนะครับผม ผู้ใดเบิ่งคลิปก่อนหน้านี้จำได้บ่ครับผมที่ผมไปก้นนานผักให้ยายญี่ปุ่นแล้วเราเอาบักมาละเอาอหย่างให้หดน้ำหดหยังให้เราครับผมพี่น้องเบิ่งอันนี้พี่น้องว่าของผู้ใดนะครับผมถ้าเป็นคนญี่ปุ่นนะเขาจะเฮ็ดแบบนี้แหละนะพี่น้องนี่ครับ เราเอามาม่ามาให้ครับผมพี่น้องในเบิ่งเลยนี่ครับรู้เลยนะครับ ผมว่าว่าเป็นผู้ใดนะครับ ผมนะพี่น้องนี่นี่ครับผมเขาเอามาให้ไอ้เพื่อไอ้ตอบแทนคำว่าขอบคุณนะครับ ผมนะพี่น้อง นี่แหละครับผมนิสัยคนญี่ปุ่นนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ผมแล้วก็เวลาที่เขาซื้อของฝากมาให้เขาจ้ะเวลาเขาไปเที่ยวไปอย่างมาซื้อขนมมาให้ปุ๊บเขาก็จะซื้อไอ้แนวกินอย่างมาแทนเขาคือเก่านะครับ ผมพี่น้องสำหรับคนญี่ปุ่นเขาจะเป็นที่เป็นประมาณนี้นะครับ ผมอาริกาโตหลายๆนะครับ ผมนี่มาม่ายายญี่ปุ่นเอาให้ก้นนานผักให้ได้ผักพร้อม ได้กินมาม่าพร้อม มิตรภาพต่างแดนครับผมก็สิประมาณนี้ครับผมพี่น้องไปไปแล้ว ผู้ใดมีความคิดเห็นจังใดคอมเมนต์มาพูดคุยกันครับผม สวัสดีครับ